สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องหลายเมนูนะคะ วันนี้เราได้มะระหวานมาค่ะ เราจะมาทำมะระหวานชุบแป้งทอดนะคะ นี่ค่ะ ลูกที่เราได้มาก็จะมีทั้งแก่ทั้งอ่อนนะคะ ถ้าอ่อนก็ไม่ต้องปอกเปลือกหมดค่ะ เอาแค่แบบฝานๆออกบ้างแค่นั้นนะคะ ถ้าแก่ก็ต้องปอกทั้งลูกเลยนะคะ เราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นหนาประมาณนี้นะคะทุกคน ถ้าชิ้นใหญ่ไปก็กลัวมันสุกช้านะคะ ประมาณนี้จ้ะ แล้วก็นำไปล้างน้ำก่อนค่ะ มันก็จะมียางเยอะนิดนึงนะคะ สำหรับมื้อนี้เราจะทำประมาณ2ลูกนะคะ ก็ขยำขยำให้ยางมันออกสักหน่อยนะคะ เม็ดมันก็ทานได้นะคะ ทุกคนไม่ขมไม่อะไรนะคะ พอล้างเสร็จแล้วก็นำไปใส่ตะกร้าให้ผึ่งให้น้ำมันสะเด็ดออกสักหน่อยก่อนนะคะ แล้วก็มาในส่วนของการผสมแป้งค่ะ วันนี้เราใช้แป้งโกกินะคะ ถุงนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ150กรัมนะคะ เราใช้หมดถุงเลยค่ะ หากใครจะทำน้อยก็สามารถหั่นครึ่งได้นะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำที่เราใช้ในวันนี้ก็ประมาณ200 ml นะคะทุกคน น้ำ 200 ml ต่อแป้ง 150 กรัมนะคะ ซองหนึ่งก็ประมาณ15 หรือ 17 บาทประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใส่รสดีลงไปนิดนึงค่ะ มันจะได้ไม่จืดจนเกินไปนะคะ คนไปค่อยๆเติมน้ำไปทีละนิดค่ะ โอเค เมื่อแป้งของเราละเอียดแล้วนะคะ ก็ใช้ได้ จากนั้นเราก็เอามะระหวานที่เรา หั่นไว้ก็มาคลุกแป้งก่อนจ้า แล้วเราก็ไปตั้งน้ำมันกัน พอน้ำมันเริ่มร้อนก็หยอดลงไปได้เลยค่ะ พอมันเหลืองแล้วก็กลับอีกด้านนึงค่ะ พอรอมาสักพักหนึ่งแล้วมันก็เหลืองได้ที่แล้วนะคะ ทุกคนเราจะคีบออกเลยค่ะ คีบใส่ตะแกรงไว้นะคะ จากนั้นเรามาต่อกันที่น้ำจิ้มมะขามของเรานะคะ เมื่อกี้ลืมกดอัดวิดีโอค่ะ เราจะใช้น้ำตาลประมาณ1ช้อนครึ่งนะคะ รสชาติก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆ แล้วก็ผงชูรสค่ะ ตามด้วยน้ำมะขามนะคะ เราจะใช้เป็นน้ำมะขามขวดแบบนี้นะคะ 3ช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็น้ำปลา1ช้อนโต๊ะจ้า โอ้ย คนแรงไป ชิมดูหน่อย ชิมอีกที โอเค รสชาติโอเคแล้วนะคะ แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปตามใจชอบค่ะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของมะระชุบแป้งทอดนะคะ รสชาติก็จะหวานๆนะคะ มะระมันจะออกหวานๆเนาะ อร่อยจ้า ถ้ายังไงก็ลองไปหาทำกันดูนะคะ ที่หายไปนานโทรศัพท์เสียนะคะ ทุกคนลืมแจ้งค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ